Hello friend, welcome back to channel SMARTPHONE ZONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยอย่าง Google Pixel สิบเอ็ด รุ่นล่าสุดที่กำลังกลายเป็นกระแสมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ Google ยกระดับประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนให้ฉลาดขึ้น ลื่นขึ้นและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่พรีเมียมขึ้น กล้องที่ฉลาดขึ้นหรือฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ล้ำกว่าเดิม Pixel สิบเอ็ด ก็จัดเต็มแบบไม่มีห่วงกันเลยทีเดียว ทำให้หลายคนที่กำลังมองหามือถือเรือธงที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและสร้างคอนเทนต์ ไม่ควรพลาดรุ่นนี้อย่างยิ่ง Google Pixel สิบเอ็ด มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ตัวเครื่องมีความบางเบาจับถนัดมือและวัสดุพรีเมียมที่ให้สัมผัสระดับสูง พร้อมกับแถบกล้องด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ ถูกออกแบบให้สวยเฉียบและดูแข็งแรงกว่าเดิม หน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูง Refresh Rate ลื่นตาสีสันสดใสทำให้การดูวิดีโอการเล่นเกมหรือการทำงานบนหน้าจอมีความสบายตามากขึ้นกว่าเดิม ด้านประสิทธิภาพ Pixel สิบเอ็ด ใช้ชิปล่าสุดจาก Google ที่เน้นการประมวลผลด้าน เอ ไอ ให้มีความรวดเร็วฉลาดและแม่นยำมากขึ้นช่วยให้การประมวลผลภาพการตัดต่อวิดีโอการประมวลผลเสียงหรือการใช้งานฟีเจอร์ Smart เอ ไอ ต่างๆทำได้แบบไม่สะดุดช่วยให้คนทำคอนเทนต์หรือคนใช้งานทั่วไปสามารถทำงานได้คล่องตัวและประหยัดเวลาไปได้เยอะ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความเสถียรในการเล่นเกม ทำให้ตอบสนองได้ดีขึ้นและมีประสบการณ์เล่นเกมที่ไหลลื่นกว่าเดิม ส่วนเรื่องกล้องต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของ Pixel สิบเอ็ด เพราะ Google ได้อัปเกรดระบบประมวลผลภาพให้ฉลาดขึ้น ทั้งการถ่ายภาพกลางวันและกลางคืน สีสันสมจริงคมชัดและเก็บรายละเอียดได้ครบมากยิ่งขึ้น การถ่ายกลางคืน noise ลดลงอย่างชัดเจนโหมด Portrait ก็ทำออกมาได้สวยกว่าเดิมเบลอสวยละลายหลังเนียน และยังมีฟีเจอร์แก้ไขภาพด้วย เอ ไอ เช่น Magic Editor Magic Eraser และ Best Take ที่ช่วยให้รูปถ่ายออกมาสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้แอปอื่นเพิ่มเติม เหมาะมากสำหรับสายโซเชียลที่ต้องการภาพปังๆแบบไม่ต้องแต่งเยอะ ด้านแบตเตอรี่ Pixel สิบเอ็ด มาพร้อมความอึดมากขึ้นใช้งานได้เต็มวันแบบสบายๆ และมีระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำงานดูหนังเล่นเกมหรือถ่ายคอนเทนต์ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดง่ายเหมือนรุ่นก่อนๆ ต้องบอกเลยว่า Google Pixel สิบเอ็ด เป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ยุค เอ ไอ อย่างแท้จริงทั้งความฉลาดของซอฟต์แวร์ความลื่นไหลของประสิทธิภาพและกล้องที่ให้คุณภาพระดับโปรถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่อง ใช้งานง่ายและให้ประสบการณ์ใหม่ๆแบบที่มือถือทั่วไปยังให้ไม่ได้ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจม มาก ๆ ถ้าใครชอบมือถือที่ทั้งฉลาดและใช้งานจริงได้ดี Pixel สิบเอ็ด จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ